อะไรที่เด็กๆครั้งคิดว่าเท่และโตมาก็คิดว่าเฮ้ยมันไม่ได้เท่นี่หว่า
กินไส้ดินสอโชว์สาวเหมือนป๊อกกี้เลยพี่ จำได้ผู้หญิงชื่อศศิธร
คือมึงอย่าพาชื่อเขามาลำบากเลยมึงปล่อยชื่อเขาไปเถอะ
ศศิธรพูดมาคำเดียวน้ำตาผมไหลเธอทำกันไปทำไม
คือ ดาราหรือนักร้องที่ตกหลุมรักตอนเด็กๆครับ
เนยโชติกา
คุณเนยโชติกาโอ้ว้าว
อ่า ยุคนั้นแบบพี่เนยเขาแบบโอ้โห
คือตัวท็อป
ตัวท็อปตัวท็
เซ็กซี่นะตัวท็
เออเป็นแบบ
อปน่ารักมาก
อปนะเออ
เป็นเป็นสาวฮอตเลยแหละ
ภาพยนตร์เรื่องโปรด
เพื่อนสนิทครับ
เพื่อนสนิท
เราชอบ element ทุกอย่างในนั้นเลยพี่แบบความแบบเจ้าชายน้อยมาเป็นกิมมิคดอกไม้ดอกชงโคอะไรทุกอย่างที่แบบมี
เออ
message เล็กๆน้อยๆอ่ะ
อ่า
แล้วสนุกมาก
อะไรที่คุณยังไม่เคยแล้วถ้าคุณบอกพวกเราพวกเราจะเซอร์ไพรส์แน่นอนว่ายังไม่เคยได้ไงวะ
ถ้าไม่ใช่พวกพี่สองคนฟังคำตอบนะแต่เป็นพลเอกประยุทธ์ฟังคำตอบอะผมบอกผมไม่เคยทำรัฐประหารแล้วพลเอกประยุทธ์บอกผมไม่เคยเหรอ ลองดู ดีนะ
ต้องลอง
ติดใจแน่เออครับ
คิดอย่างไรกับการทำรัฐประหารครับ
เฮีย
เมื่อกี้ตอบหรือหายใจแรงอะ
สำหรับเจ้าของเพจนะครับที่ยิงโฆษณาแล้วค่าโฆษณาแพง ค่าโฆษณาสูงสูงนะครับ ลองเอาคอร์สนี้ไปประยุกต์ใช้ได้ ตอนแรกเนี่ยผมก็ไม่คิดเหมือนกันว่ามันจะใช้กับ การยิงโฆษณาได้นะครับ คือจริงๆแล้วความตั้งใจจริงผมอะผมแค่อยากจะทำคอร์สที่วิเคราะห์พฤติกรรมของผู้ใช้งานนะครับในโซเชียลมีเดียเฉยๆนะฮะเพื่อให้ได้ Organic Reach ที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ แต่ ดันมี ผู้ใช้ที่มีประสบการณ์เขามาลองซื้อไปนะครับ แล้วเขาเอาไปประยุกต์ใช้ทำให้ค่าโฆษณาของเขาลดลงถึง สิบ เท่าเลย แล้วก็มีอีกรายหนึ่งนะครับ เป็นผู้ใช้ที่มีประสบการณ์เหมือนกันนะครับ ซื้อเอาไปประยุกต์ใช้ปรากฏว่าพอปรับใช้ตามคอร์สนี้แล้วอ่ะ เขาบอกว่าพอเขาหยุด ad น่ะ reach มันไม่ค่อยตก เขาส่งรีวิวมาให้ดูด้วยนะครับ ถ้าท่านใดอยากทราบว่ารีวิวอยู่ตรงไหนก็ไปดูในโพสต์ข้างล่างได้นะผมโพสต์ไว้แล้วนะฮะ หลาย ๆ ท่านเนี่ยซื้อไปแล้วอ่ะ แล้วเขาปรับได้ภายในสัปดาห์สองสัปดาห์เองผมว่า เขาเก่ง <laughs> เขาเก่งจริงนะครับก็ไม่คิดว่าคอร์สของเราจะเป็นประโยชน์ขนาดนี้นะครับ ก็คอร์สนี้เนี่ย สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ถ้าใครสนใจก็ทักแชทมาได้เลยนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ หลังซื้อคอร์สไปแล้วนะครับ ไม่ต้องกังวลนะครับ ก็ถามได้นะครับ กลับมาถามได้นะครับ ไม่ว่าจะเรื่องคอร์สหรือนอกคอร์สนะครับ ถ้ารู้ผมตอบให้ ถ้าไม่รู้ผมก็จะไปค้นหามาให้ โอเค ขอบคุณมากครับ คอร์ส สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะ ทักแชทได้เลย ครับ ขอบคุณครับ